สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะคะ เรายังอยู่ที่อิสตันบูลอยู่เลย คลิปนี้จะพาไปดูว่าวิธีการกดเงินที่ตู้ เอ ที เอ็ม ที่อิสตันบูลหรือว่าที่ turkey เนี่ย โดยใช้บัตร scbplanet นะคะ ก็คือบัตร Travel Card ของเราเนี่ยแหละ ซึ่งเรามีเงินไทยใส่ไว้ใน Wallet อยู่แล้วเนี่ย เราไปกดเงินที่ตู้ได้ยังไงเนาะ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือวิธีการเติมเงินบัตร อิสตันบูลการ์ดนะคะ วิธีเติมเงินแล้วก็วิธีเช็คเงินในบัตรว่าเหลือเท่าไหร่ เดี๋ยวไปดูกันนะคะ วิวห้องอาหารโรงแรมสวยไหม เห็น Blue Mosque แล้วก็เห็นทะเลด้วย สวยมาก ใครอยากสนใจมาพักโรงแรมนี้ก็ได้นะ ชื่อ Ras Hotel อยู่สุลต่านอาเหม็ดนะครับ ตอนนี้เงินหมดแล้ว ก็เลยมาลองกดตู้ เอ ที เอ็ม ดูนะคะ โดยใช้บัตร scbplanet นะ มันมีหลายตู้มากเลยอะตู้ เอ ที เอ็ม อะเหมือนบ้านเขาอะใช้แบบว่า Bluetooth คิว อาร์ Code แล้วก็ไม่ใช้บัตรอะไรเงี้ย เราลองหลายตู้แล้วสรุปเราได้ตู้นี้มีภาษาอังกฤษ ภาษาอังกฤษกดเก้านะคะ จะมีค่า เขาเรียกว่าอะไรอะค่า transaction fee อะค่าทำค่าธุรกรรมอะยี่สิบลีลา
โอ้กดตั้งสามสามหมื่นลีลาออกมาเลยเหรอ
ยี่สิบเอ็ดลีลา สามร้อยสามร้อย
<laughs>
สามร้อยลีลา เดี๋ยวไปดูว่าเงินในบัตรหายไปเท่าไหร่ เมื่อกี้ใช่ไหมก่อนกดเงินน่ะ เราเช็คเงินเงินไทยในบัตร scbplanet นะ เรามีพันสี่ร้อยเก้าสิบห้าบาท หลังจากกดไปแล้วเนี่ย เงินเราเหลือเก้าร้อยสามสิบเอ็ดบาทนะ สรุปว่าที่กดเงินลีลาไปสามร้อยลีลาเมื่อกี้ โดนหักไปห้าร้อยหกสิบสี่บาท
ว้าว
แล้วถ้าสมมุติว่าหารหารสามร้อยก็คือ
ไอ
rate หนึ่งจุดแปดแปดเองนะ
เออถูกกว่า
rate หนึ่งจุดแปดแปดเองอ่ะ รวมรวมค่าเอ่อค่าธุรกรรมแล้วอ่ะเขาเรียกว่าอะไรค่าธุรกรรมฟรีอ่ะ
อ่า
เออ สรุปว่ามาที่นี่นะ ให้ใช้บัตร scbplanet ในการรูดซื้อสินค้า จะได้ rate ประมาณหนึ่ง หนึ่งจุดแปดแปด
ช่วงนี้นะ
ต่อให้
ช่วงนี้แต่ยังไงก็ถูกกว่าที่เราแลกมา
ใช่ ต่อให้มากดเงินสดที่ตู้ เอ ที เอ็ม อ่ะ ก็จะ rate อยู่ประมาณ หนึ่งจุดแปด สรุปคือดีกว่าแลกเงินสดมา
อืม
หรือดีกว่าแลกเอาเงินยูโรมาแลกที่นี่ด้วย
เงินสดก็แลกติดมานิดหน่อยพอเป็นกระแสแล้วมากดที่นี่
ใช่ ใช่
เพราะเราแลกเงินสดมาเยอะเลยทั้งยูโรทั้งลีลา
เออ เท่าที่ใช้มาไม่มีร้านไหนใช้ไม่ได้นะใช้ได้ทุกร้าน
นี่กด อ่า ไปโอเค
ยกเว้น ยกเว้น ตู้ kiosk แบบเนี้ย ตู้แบบ
อ่า ร้านเล็กแหละ ร้านเล็กๆอ่าเขาไม่มีเครื่องรูดอ่า
เออตู้ลอยๆอ่ะจะใช้ไม่ได้ ไม่มีเครื่องรูด
ไป
สรุปใช้บัตรคุ้มนะ
อ่าสำหรับใครที่อยากจะใช้อิสตันบูลการ์ดนะครับ ก็เอา นี่มองหาตู้เหลืองๆแบบนี้นะครับ แล้ววิธีการทำไงครับพี่หญิง
สำหรับรถเมล์รถไฟ อันนี้เป็นตู้เป็นที่วางบัตรเพื่อเช็คยอดเงินนะคะนี่เลย
เพราะเราไม่รู้แน่ๆเลย
İşleminiz yapılıyor.
นี่เขาก็จะ บอกบัตรนี้เหลือ
Sadece kağıt para girişi yapınız.
ห้าสิบแปดจุดเก้าสี่ ก็แค่นั้น ถ้าจะเติมก็ สอดตังเข้าไปเลย
อ่ะโอเค เติมตังครับ
แล้วก็เติมตังไปห้าสิบได้ไหมอ่ะ
Lütfen bekleyiniz.
โอเค
Kart yüklemeniz gerçekleşti.
เติมตังเรียบร้อยนะครับบัตรบัตรของเราคือวางไว้ตรงนี้นะ เป็นการเช็คแล้วก็เติมทิ้งไว้
โอเคเหรอมั้ง โอเนคือโอเคเหรอมั้ง
อ่า
finish โอเค
İşleminiz, kartınızı alandan çekmeyiniz.
แล้วก็มีบิลออกมา
โอเคอ่ะ
เหรียญก็ได้นะ
เออ
ใครอยากเติมเท่าไหร่ก็ใส่ไป
พอเติมเสร็จปุ๊บปั๊บมันจะขึ้นยอดมาใช่ไหมแล้วทำไงอ่ะ
มัน มันจะ มันจะขึ้นยอดมาว่าเราหยอดเงินไปเท่าไหร่ ถ้ายอดนั้นขึ้นมาปุ๊บเราก็กดโอเคตรงนี้ แค่นั้นเลยเสร็จเลยง่ายมาก จะมีสลิปออกมาตรงนี้
เรียบร้อยนะครับในการเติม
เออ
Istanbul Card นะอันนี้คือ tram ขึ้นได้หมดเลยนะครับ รถเมล์ก็ได้นะครับ รถเมล์เหลืองๆที่นี่ก็ติดได้เลย
เป็นไงคะ การเที่ยวตุรกีไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ถ้าอยากได้ข้อมูลอื่นๆ ไปดูคลิปเที่ยวตุรกีของเราสองคนในคลิปอื่นๆด้วยนะคะ ฝากติดตามช่อง Nuying Young Channel ของเราด้วยนะคะ ขอบคุณมากครับ